ครับทุกคนวันนี้พวกเรานะครับจะมาสอนวิธีการโหลด วิธีเล่นเกม Minecraft Java นะครับ ทุกคนต้องคิดว่ามันเล่นไม่ได้หรอ นะครับทุกคนถ้าอยากเล่น Minecraft Java นะครับให้ไปโหลดจาก Play Store เขียนว่า เขียนแบบนี้นะครับ นะครับถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ คุณนะครับก็ต้องเล่นได้นะครับแต่คนอื่นนะก็คน อาจจะไม่มีใครจะคอมเมนต์มากหรอกครับแต่ ผมนะครับก็จะสอนวิธีแบบเสริมๆหน่อยนะครับ วิธีเล่น Minecraft Java นะครับ มันง่ายมากเลยครับ แล้วก็มีการประกวดแข่งขัน เรื่องเกี่ยวกับ การวาดรูปนะอยู่ Discord ได้เลยนะครับ นี่ครับ ทุกคนอาจจะเจอ Discord นะครับ Discord อันนี้ผมนะครับ ได้มาขอเป็นเพื่อนสองคนแล้วนะครับอย่างจังคนไหน มีการประกอบแข่งขันวาดรูป นะครับ วาดรูปแบบเป็นแฟนตาซีนะครับ เป็นแฟนตาซีอะไรพวกนี้ แฟนตาซีแบบนี้ ถ้าทุกคนนะครับสามารถส่งได้นะครับบน Discord ได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนจะได้เจอกันนะครับบ๊ายบาย ตึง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 